สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดสาขาชันพลนะครับพาทุกท่านมาติดตามโครงการดีๆนะครับจากสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดของเรานะครับโครงการศูนย์เรียนรู้โคเนื้อสร้างอาชีพนะครับวันนี้ก็มาพบกับหมอมินสวัสดีครับหมอมิน
สวัสดีครับ
วันนี้หมอมินมาทำอะไรครับผม
เก็บขี้งัวล้างขี้งัวครับ
เก็บขี้วัวล้างขี้วัวเนาะนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าวัวของเราเลี้ยงด้วยอาหารและก็ฟางเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
นะครับทำให้ไม่มีเมล็ดหญ้าเลย
ครับ
นะครับตอนนี้ก็หมอมินก็ได้เก็บมารถเข็นหนึ่งเลยนะครับแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวมินก็จะนำไปตากแดด
ครับ
นะครับผมเดี๋ยวก็จะพาทุกท่านนะครับไปติดตามนะครับการตากขี้วัวของหมอมินนะครับผม ครับอันนี้ก็ วัวตัวนี้ก็ถ่ายเมื่อกี้เลยนะครับถ่ายสดๆนะครับก็หมอมินก็เก็บแบบนี้นะครับก็ เป็นขี้วัวที่ไม่มีเมล็ดหญ้านะครับหมอมินเนาะ
ครับ
นะครับผมเดี๋ยวหมอมินก็จะนำนะครับขี้วัวของเรานะครับไปตากแดดนะครับผม ซึ่งข้อกลางนะครับเราก็จะมีวัวอยู่20ตัวด้วยกันนะครับก็ทางสหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัดนะครับก็จะมีลานนะครับเรียกว่าลานตากขี้วัวนะครับก็เป็นลานที่เทพื้นนะครับทำให้ไม่มีเมล็ดทรายหรือหินนะครับผมติดปนเข้าไปนะอันนี้ก็จะเป็นลานตากนะครับ ขี้วัวนะครับก็การตากไงครับหมอมิน ใช้คลาดนะครับ กระจาย ขี้วัวแบบนี้เนาะ
ครับ
เพื่อที่จะให้แห้งที่สุดเพื่อจะไม่ให้เป็นก้อนนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณที่ตากนะครับสังเกตก็ ทุกวันนะครับทางสมาชิกนะครับที่เข้าโครงการนะครับก็จะนำขี้วัวนะครับก็มาตากแบบนี้นะครับก็ ตากจนแห้งเลยนะครับก็จะแบ่งเป็นกองกองไว้นะครับเพื่อจะแยกกองใหม่กองเก่านะครับส่วนกองเก่านะครับก็จะนำไปใส่กระสอบปุ๋ยนะครับเพื่อจำหน่ายนะครับ ก็จะมีบางกองนะครับที่แห้งแล้วหมอมินตอนนี้กองไหนที่แห้งบ้างครับผม
ตรงนี้ครับ
กองนี้ใช้ได้เลยเนาะ
ครับ
หมอมินดูให้หน่อยว่ามันแห้งยังไงบ้างนะครับ จับให้ผมดูหน่อย ขอดูความแห้งหน่อยเป็นไงบ้างครับ นี่เนาะถือว่าแห้งมากๆเลยเนาะ
ครับ
นี่คือตากกี่วันแล้วครับแบบนี้
2-3 วันครับ
2-3 วันนะครับซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าแดดดีเนาะ
ครับ
นะครับเนี่ยคือแห้งมากๆแล้วก็ถือว่านี่เป็นขี้วัวล้วนๆเนาะ
ครับ
เม็ดหินเม็ดทรายก็ไม่มีแล้วก็เม็ดหญ้าก็ไม่มีเหมือนกัน
ไม่มีครับ
นะครับผมก็ท่านใดที่สนใจนะครับที่จะซื้อนะครับขี้วัวนะครับแบบนี้นะครับไปใช้เพื่อในการเพาะปลูกนะครับปลูกผักใส่ต้นไม้ในบ้านหรือว่าทำสวนปลูกหอมนะครับก็สามารถใช้ขี้วัว ตัวนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าขี้วัวของเราเนี่ยไม่มีเมล็ดหญ้านะครับแล้วก็ไม่มีส่วนของเม็ดกรวดเม็ดทรายต่างๆนะเพราะว่าเราก็จะมีเทลานอย่างดีเลยนะครับก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะครับจากทางสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดนะครับที่ส่งเสริมนะให้ทางสมาชิกนะครับเลี้ยงโคเนื้อขุนโคเนื้อนะครับแล้วก็ นอกจากได้ขาย วัวแล้วนะครับก็จะมีส่วนของขี้วัวนะครับที่จะจำหน่ายนะครับเพื่อจะได้เป็นรายได้เสริมนะครับอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับก็ท่านใดที่สนใจขี้วัวของเรานะครับมาซื้อได้ที่ไหนครับหมอมิน
ที่ตลาดกลางครับ
ที่ตลาดกลาง
กลาง
ข้อกลางก็คืออยู่ที่สหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดสาขาชัยพลนะครับก็เข้ามาซื้อได้เลยนะครับกระสอบละ
ครับ
25 บาทเท่านั้นเอง
25 บาท
ท่านใดที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมามินมากครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ